สวัสดีค่ะ ทุกวันพุธพฤหัสบดีประมาณ3 ทุ่มครึ่งทางททบ 5 แห่งนี้ พบกับอุ้มในรายการ ว้าวดารา คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ อุ้มพาคุณผู้ชมมาว้าวคู่จิ้นจากเดอะสตาร์10กั้งและซีดีค่ะ อยู่ข้างหลังแต่ก่อนที่จะไปว้าวเขานะขอขยายความคำว่าคู่จิ้นนิดนึงก่อน ทั้งคู่นี่นะคะคุณผู้ชมขาเขาชอบอะไรคล้ายๆกัน และที่สำคัญก็มาสายแดนซ์เหมือนกัน พอมีผลงานเพลงออกมาให้แฟนๆก็ออกใกล้ๆกัน แล้วที่สำคัญวันนี้ทั้งคู่เขามาซ้อมเต้นด้วยกันจิ้นไปอีก ใครที่อยากจะว้าวคู่จิ้นจากเดอะสตาร์10กั้งและซีดีแล้ว ไปกันเลยค่ะ เอ้ย
หัว Let's go.
เฮ้ยกั้ง
เฮ้ย
โอ้โห
โยว่าไง
ให้ว่าไง
เฮ้ย
เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อย
คุณผู้ชมค่ะซีดีและกั้งค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยเราซ้อมอยู่เราร่วม featuring ได้ป่ะพวก
มาตรงนี้นะฮะ
มันอยู่ไม่ได้จริง
ตรงกลางเลยพวก โอ้ซ้ายโอ้ขวา
อ๋อมันนะครับ
เอามันโอ้ยมัน
มาแล้ว
มาเต้นอีกเต้นอีก
กระดูกเราไม่ไหวแล้วพวก
เต้นอีก
เรานั่งกันก่อนได้ไหมพวก
ได้เลยครับผม
ได้ครับ
ได้พวก
ค่อยๆลงนะ
นี่สไตล์ที่เต้นกันอยู่เมื่อกี้เขาเรียกสไตล์อะไรอะ
เมื่อกี้เป็น shuffle
ใช่
shuffle shuffle ครับ
Shuffle
เหมือนแบบที่มันเป็นแบบ
นั่งบัฟเฟิลนั่นเลยว่า
ขนมปังแล้วก็
อร่อยเลย
ไม่รอให้
ไม่
เอ้
จบเลย
ทันเล่นมุกเลยรู้ทันเราตลอดเลยกันเนี่ย
ยไม่ใช่ครับผม
ได้ยินมาว่าเวลาที่เรียนเต้นด้วยกันเนี่ย
ครับ
คุณผู้ชมรู้ไหมว่าซีดีเนี่ยเขาขาดพี่กั้งไม่ได้เลยนะคือขาดกั้งเหมือนขาดใจอ่ะ
จริงเหรอครับ
จริงไหมอ่ะ
ไม่เห็นจริงเลยผมรู้สึกสบายมากเลย
อ๋อ ต้องให้กั้งเล่าแล้วทั้งนั้นอ่ะ
ต้องแสแล้ว ถ้าเก๊กขนาดนี้ต้องแสแล้ว
ต้อง
เดี๋ยวผม
คุณทำให้ผมคิดเลยนะว่าผมต้องแส
เดี๋ยวผม
อะไรจับไม้จับมือกันตลอดเวลาอะไรอ่ะ
อธิบายเองได้โอเค แหม
คืออะไรเรื่องเป็นไงทำไม
ไม่ใช่
มา
ถึงขาดพี่กั้งไม่ได้
ไม่ใช่ว่าพี่เต้นเก่งฮะ
ไม่ใช่เลยครับเพราะว่าครูสอนเต้นเป็นครูอังกฤษครับผมเป็นครูฝรั่งครับผมโอ้โห
เพราะอะไรครับ ครับ
แล้ว
ผมกินเป็นแต่มะม่วงก็ด้วย
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าคุณครูสอนเต้นเนี่ยเป็น choreograph
ใช่
โคโรกราฟครับ
ชื่อดังจากอังกฤษมาเลย
ใช่ครับผม
ใช่ครับชื่อว่าสเวนนะ
ใช่ ใช่ซึ่งคุณสเวนนี่คือเป็นแบบเบื้องหลังศิลปินดังมากมาย
เวนเทเลอร์
ครับ
ซึ่งสองคนนี้เขาก็ได้มีโอกาสมาเรียนแต่เมื่อเวลาที่เด็กชายซีดีอยู่กับครูสเวนแล้วเนี่ย
ใช่ครับ ใช่
ใช่ครับผม
ซีดีจะทำได้แค่
อะ อะโอ้ยเย่เย่
คือเต้นเนี่ยผิวมากเลยนะเต้นนี่ผิวเก่งมากโอ้ตามเขาได้
โอเคโอเค ใช่ใช่ โอเค โอเคโอเคไว้ก่อนครับผมไม่เป็นไรเขาเข้าใจเราได้ครับ
นอกจากที่จะเจอกันเวลาที่มาเรียนเต้นอัปเดตชีวิตให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าตอนนี้กั้งและซีดีเนี่ยทำอะไรกันอยู่
เรียนหนังสือแล้วก็ตอนนี้ก็เรียนเต้นกับพี่กั้งทุกอาทิตย์ครับผมแล้วก็
ครับ มี acting ไง
มี acting ด้วยครับ
แล้วมีผลงานละครด้วยนี่ก็ต้องแบ่งเวลาไปถ่ายละคร
ใช่ครับผมตอนนี้กำลังถ่ายละครเรื่องจัดรักอยู่ครับ
จัดรัก
จัดรักมีผมมีพี่บี้พี่หนูนาพี่ดา
โอ้
ดาลิง
ลิงด้วยหลายคนมากมีพี่ตั้มด้วย
โอ้มีผลงานในวงการบันเทิงไหนจะต้องเรียนเต้นไหนจะต้องเรียนการแสดงเรียนหนังสืออีก
ครับผม ครับ ครับ
แบ่งเวลายังไงอะซีดี
ก็คือผมเนี่ยต้องมีหน้าที่มากกว่าเพื่อนๆคือปกติเนี่ยเป็นนักเรียนอย่างเงี้ยมันก็ยากแล้วพ ราะเราเป็นคนเรียนไม่ค่อยเก่งด้วยเราก็ต้องตั้งใจเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า
ครับ
เพราะว่าเรามีหน้าที่การงานที่แบบเราได้รับโอกาสมาแล้วเราก็อยากทำมันให้ดีที่สุดครับผม
ทั้งสองฝั่งก็ต้องบริหารให้ดี
ใช่ใช่
ยากนะ
โอ้ยสุดๆเลยอะพี่กั้งอะคะเมื่อเร็วๆนี้พี่อุ้มได้แอบเข้าไปดูใน IG ของพี่กั้ง
โอ้ยแอบดูด้วย
แอบเข้านะแอบส่องตลอดเวลาเลยเห็นใน IG ของพี่กั้งพี่กั้งไปที่ประเทศภูฏาน
ครับ ใช่ครับ
อันนั้นคือไปทำอะไรอะคะ
โอ้ยตอนนั้นคือหน้าที่ยิ่งใหญ่มากเพราะว่าเป็นเหมือนแบบตัวแทนของประเทศไทยครับไปแสดงวัฒนธรรมไทยคือตอนนี้วัฒนธรรมไทยเรามีทั้งลำมีทั้งโขนใช่ไหมครับแล้วคือเขาเห็นว่าภูฏานเนี่ยเขาเริ่มจะอยากจะศึกษาเกี่ยวกับว่าวัฒนธรรมแบบว่าป๊อปเราก็เลยส่งป๊อปไทยไปก็ได้มีโอกาสไปกับน้องมุกน้องมุก
อ่ะ
ครับ
เดอะสตาร์10 ใช่ครับ
ได้ยินมาว่ามีเหตุการณ์ประทับใจซึ่งกันและกันด้วย
ต้องบอกก่อนว่าที่นู่นเป็นประเทศที่อากาศออกซิเจนน้อยมาก
อ๋อ
อ๋อ
มันเหนื่อยง่าย
อ๋อ
คือเขาอยู่บนภูเขาแล้วมันก็เลยเหมือนแบบว่าแล้วเราเต้นอีกอะไรเงี้ยฮะความประทับใจมันก็มีอยู่เยอะมากในการที่ว่าคือคนที่นู่นน่ะเขาก็เต้นตามเราด้วย
อ๋อ
ค่ะ
คือถึงเขาจะเหนื่อยนะแต่เขาก็เต้นตามอะไรเงี้ยครับ
อ๋อปกติเนี่ยที่เขาอากาศเหนื่อยๆเขาก็เลย movement ของเขาจะค่อนข้างช้าถูกไหม
เขาก็จะช้าๆจริงๆครับจริงครับช้ามากช้ามาก
เหรอแล้วพอไปเจอพี่กั้งที่แบบ
โอ้โหเต้นอย่างนี้ตอนแรก
โอ้โห โชะโชะโชะเลย
เขามองอย่างเงี้ย
เชื่อเขาเชื่อเราเหรอ
อย่างนี้เลยจริงฮะแล้วแบบพอเราแบบว่าอ่ะก็เราเอาเพลงจับไปร้องนะครับเพลงจับไปร้องอ่ะท่อนนี้เราก็แปลว่าจับเนี่ยมันแปลว่าทำท่าอย่างนี้นะถ้าเราพูดจับให้ทำท่าอย่างนี้เขาก็ยกมือขึ้นมาแล้วก็เต้นเต้นกันอะไรเงี้ย
อ่า
ก็แบบประทับใจมากเพราะว่าเป็นแบบภาพบรรยากาศแบบว่าทางฮอลล์ไงครับมีคนเต้นอยู่แล้วก็ได้รับเกียรติจากท่านเป็นพี่สาวเป็น
ครับ
princess เป็นพี่สาวของกษัตริย์จิกมี่ครับผมเสด็จมาดูด้วย
ว้าวดาราช่วงนี้ยังอยู่กันที่ห้องซ้อมเต้นของหนุ่มกั้งและซีดีค่ะ ซึ่งไม่ใช่ว่าจะมาซ้อมเต้นกันเองแค่นั้นนะคะ ทั้งสองหนุ่มยังมาสอนเต้นให้กับอุ้มด้วย ว้าว เราไปว้าวเดอะสตาร์ขาแดนซ์กั้งและซีดีกันต่อเลยค่ะ
พูดถึงเรื่องของการเต้นตอนนี้เนี่ยผลงานเพลงของทั้งคู่เนี่ยนะคะหลายๆคนอาจจะมีโอกาสได้ฟังกันแล้ว
อ๋อ
ว่าไม่ได้นะจ๊ะตอนนี้มีผลงานซิงเกิลแรกในชีวิตแล้วนะจ๊ะสำหรับน้อง
อ๋อ
ครับผม
ซีดีของเรา I miss you
นะ
I miss you I miss you I miss you อยากบอกว่าคิดถึงเธอทุกเวลา I miss you I miss you I miss you ตั้งแต่วันนั้นที่เราได้สบตา
แน่นอน I miss you
ไอ
อะไรนะอะไรนะทำท่า
อะไรเนี่ย
I
ไอ
I
miss
miss
you
you เราต้องใช้อย่าง
แล้วก็และ
you
นี้ด้วยเหรอ
มันต้อง you แล้วก็มีท่าฟุ้งฟิ้งนิดนึง
ฟิว
อย่างนี้
ไม่แต่นึกภาพไม่ออกไหมอะเราลองเต้นกับดนตรีกันไหมอะ
จัดไปครับ
I miss you I miss you I miss you อยากบอกว่าคิดถึงเธอทุกเวลา
โอ้ โอ้ โอ้
ได้ครับ
อ่า
ข้อมือที่สอนไว้เมื่อกี้
มือ
ตั้งแต่วันนั้นที่เราได้สบตา
ว่า ประมาณนี้ถ้าแรปมีเต้นด้วยนะ
I miss you ก็คิดถึงเธอจริงๆนะแค่อยากจะถามเธอว่าคิดถึงกันบ้างไหมครับหัวใจมันโวยวายทุกครั้งที่เราไม่พบหน้ามัน
เฮ้ยเดี๋ยว
crazy มันโคตรจะบ้าผมอยากจะพูดตรงๆออกไปว่า
ว้าว
อ่า
ขอบอก ว่าท่อนที่ได้ยินเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
ทำไมครับ
ครับ
ประพันธ์โดยซีดีค่ะ
ครับผม
ไหนร้องให้ฟังชัดๆอีกรอบหนึ่ง
เกี่ยวขนาดนี้ไม่มีใครแต่งได้แล้วจริงๆน้องผมคนเดียวเท่านั้นจริง
พอยืนคุยนานแล้วป้าเมื่อยเข่าอ่ะขอนั่งต่อได้ไหมอ่ะ
นั่งอีกแล้วได้
ๆได้โอเคโอเค
คือรู้สึกว่ามาสายแดนก็จริงแต่เราเต้นแบบนานมากแล้วอย่างนี้ไง
ครับ
มีอีกหนึ่งเพลงคือที่เราได้ฟังกันไปแล้วนะคะนั่นก็คือขอเป็นคนสุดท้าย
ถูกต้องอ่ะ
ขอเป็นคนสุดท้ายที่เธอคิดถึงก็พอ แค่ได้มองเธอไกลๆอยู่ในมุมนี้เพื่อรอ
เพราะมันเป็นเพลงช้าไง
ครับ ใช่ฮะเป็นเพลงช้าครับ
ไม่คุ้นกับการพี่กั้งร้องเพลงช้าเลยอะ
ก็เนี่ยตั้งใจ เพราะว่าเพลงสามเนี่ยเราเต้นกระจายไปแล้วเพลงที่สองเราก็ยังอยากจะนำเสนอตัวเองฮะเป็นมุมที่ทุกคนไม่เคยเห็นเพราะฉะนั้นก็เป็นเพลงช้า
ครับ ครับ ซึ่งเพลงช้าเนี่ยมันมีความยากง่ายยังไงบ้างกั้ง
ก็แน่นอนว่าร้องต้องใช้ inner ที่เป็นแบบอารมณ์นำเยอะมากครับเพลงนี้คือเน้นอารมณ์มากคือตอนเราร้องเนี่ยเราต้องเข้าใจความหมายของเพลงทั้งหมดแล้วก็ทุกคำที่เราร้องออกมาต้องมีความหมายมากๆ
ขอเป็นคนสุดท้ายคือมัน
ใช่ครับ ใช่ครับมันไม่ใช่ว่าขอเป็นคนสุดท้ายที่เธอจะรักแล้วก็เป็นแฟนเขานะมันคือเพลงเสียใจคือขอเป็นคนสุดท้ายที่เธอคิดถึง
อ้าว
ก็คือ
หูเศร้าอีกอ่ะ
คนคุณไม่ได้คิดถึงผมหรอกแต่ว่าไม่เป็นไรผมขอเป็นคนสุดท้ายที่เธอคิดถึงก็ได้
พี่กั้งมาในเพลงช้าขอเป็นคนสุดท้ายแปลว่าเราไม่ได้เห็นพี่กั้งเต้นแล้วเหรอคะ
ไม่ครับมีครับมีเต้นแน่นอนครับ
เพลงช้าแต่ยังเต้นได้เงี้ยเหรอ
ใช่ครับใช่แต่ว่าจะเปลี่ยนแนวจะไม่ใช่แบบว่าจับที่แบบว่าเป็นเต้นตามเพลงหรือว่าเต้นตามทีมตอนนี้คือเพลงนี้ต้องการแบบว่าเป็นเต้นคู่กับนางเอก MV
ไหนๆก็มาวันนี้แล้วให้เราเป็นนางเอก MV ในรายการว้าวดาราได้ไหมเราอยากเห็นภาพว่าเพลงช้าแต่เต้นได้ของพี่กั้งจะเป็นยังไง
อ่า
โอ้โห
อ่ะ
เมื่อกี้ดูจากลีลาท่านี้โอเคได้เลยครับเต้นไหม
ได้เลยใช่ไหมคะ
เต้นเลยไหม
ไปเลย
เต้นแบบไม่มีเพลงก่อนท่าก็จะเป็นอย่างนี้เติ๊บ เติ๊บแล้วก็อย่างนี้เราจะเอื้อมมือจับมือกัน
อ่า
ใช่ครับหันด้านนี้
อ๋อ
อ๋อไม่ต้องเยอะ
พอแค่นี้แล้วก็จะหันมาหา
แค่นี้
อ่า
ใช่แล้วพี่ก็จะหมุนเข้ามาหมุนเข้ามาเหมือนเต้นบัลเล่ต์หมุนเข้ามา
ได้ เออเออ โอ้โห
อันนี้ล้มจริง
ขอโทษขอโทษ
อ๋อ
ขอเป็นคนสุดท้ายที่เธอคิดถึงก็พอ
หมุน ประมาณนี้
แค่ได้มองเธอไกลๆอยู่ในมุมนี้เพื่อ
เฮ้ยได้ไหมผ่านไหม
ได้ได้ได้พอได้
ได้อยู่
เลย
แปลว่าเพลงของพี่กั้งเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ฟังอยู่เนี่ยก็
ครับ
ใช่
จะสามารถ movement เต้นไปพร้อมกันได้
มูฟได้ฮะจริงๆ ครับ
ขอเป็นคนสุดท้ายที่เธอคิดถึงก็พอ แค่ได้มองเธอไกลๆอยู่ในมุมนี้เพื่อรอ
พี่ซีดีผลงานเพลงแรกในชีวิตของตัวเอง I Miss You มีอะไรจะฝากบอกกับแฟนๆบ้าง
ครับ ฝากผลงานเพลงแรกด้วยนะครับชื่อเพลงว่า I Miss You ครับผมก็ตั้งใจทำมากเพลงนี้เป็นเพลงที่แบบว่ามีส่วนร่วมเยอะมากในเพลงนี้ไม่ว่าจะเป็นมีแรปก็ได้แต่งแรปเองด้วยคือพี่โปรดิวเซอร์เขาแบบค่อนข้างเปิดใจกับเรามากให้เราคิดอะไรหลายๆอย่างเยอะมากก็ฝากดาวน์โหลดด้วยแล้วกันนะครับผม
มีแรปด้วย
คร
ขอบคุณครับ
ับ
ขอเป็นคนสุดท้ายฮะเพลงนี้ก็อย่างที่บอกอยากจะนำเสนอมุมที่ทุกคนยังไม่เคยเห็นครับผมก็เป็นเพลงช้าด้วยแล้วก็เพลงช้าและเต้นด้วยเมื่อกี้เป็นแค่แบบว่านิดๆเท่านั้นจริงๆจะมีแบบว่าอุ๊ย อะไรเยอะแยะมากมายก็ฝากติดตาม MV ด้วยนะครับผม MV ก็ได้ถ่ายไปเรียบร้อยแล้วนะฮะดาวน์โหลดได้รหัสเดียวกันครับดอกจัน
อ่า
1235009 ครับ
5009
หรือว่าทาง iTunes KKBOX
ค่ะ
ครับ
ครับ
แต่ก่อนจากกั้งและซีดีไปวันนี้นะคือพี่อุ้มอยากจะนำเสนอมันเป็นท่าเต้นสไตล์ทางเลือก
โอ้
เผื่อว่าอยากจะฝากเอาไว้ในอ้อมใจเวลาที่ไปงานโชว์งานจ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่จะได้มีท่านี้ไปบรรจุอยู่โอเคพร้อมเอ้ย
ให้เต้นด้วย โอ้ยได้ครับ ยินดีมาก
กี้ของแก้ว ว้าวทีนึงว้าว และสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการว้าวดาราแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ